ใช่ครับผม
เศร้าอ่ะพี่ เศร้าแบบ
มันร้องไห้ได้เลยอ่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะ
แล้วของใช้
จริงๆกรณีเนี้ยมันร้องไห้ได้เลยอ่ะ
นอยไว้
แค่เริ่มเพิ่งจะลงรถอันแรกเนี่ย ตอนที่เห็นทริปอรัชพรไปต่างประเทศก็มีอยู่หนึ่งสิ่งก็คือกระเป๋าไม่ตามมา เหมือนกันเลย
ก้อยอรัชพรลืมเอากระเป๋ามา
ทั้งตอนเนี้ย เขาก็เราจะลงไปซื้อกินในกัน
ของจำเป็น
ในกิฟนี้มีผู้ชายสี่ผู้หญิงสี่ ผู้ชายสี่ก็คือการเฟยท็อปพี่เอกผู้หญิงสี่ ก้อยเนตตี้ดีมพลอยมน เราส่งท็อปไป
จังหวะนี้แหละ
แล้วมันไปปะ
ไป ก็มันนั่งกินอยู่นั่งกินอยู่
กูทำหน้าไงวะ
กูนั่งกินอยู่กูหันไปจังหวะนี้แหละเย็นท็อปแม่ง โอเค
แว่นเดินป่าใส่ยิบแซง
แซงละคอง
เนี่ยใส่ยิบแซง
No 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 no.
ไม่เรียกไม่เห็น
ก้อยมันใส่ยากจังวะ
ชิก้อยนี่เขาจะป่วยง่าย ต้องหาคนมาดูแลว่ะ
หาคนมาดูแลก้อยเหรอ เออ เดี๋ยวกูหาให้แถวนี้ละ
เป้มันหล่นมาข้างหลังอีกแล้วอยู่เฉย
ตอนแรกก็นึกว่าน้ำตกจะเฉยๆนะ แต่จริงแม่งเฮ้ย
บ้า บ้า
บอกกูทีนี่เราอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ตอนนี้เราเดินมาประมาณแค่กิโล45ครับ
กิโลนึงแล้วเหรอ
ใช่
กิโล45ก็จะ2 โลแล้วสิ
ใช่ครับเหลืออีก4-5 โลครับ
เฮ้ยไม่แย่ปะ
เออเอาง่ายเหลือ5 โลกว่า เรามีที่พักด้วยครับ เราต้องพักก่อนครับ
แล้วต้องมีกินกลางวันใช่ปะคะ
ใช่ครับใช่ ท่านข้างหน้า2 คนคุณก้อยและคุณเอกครับมาเป็นครั้งแรกรู้สึกไงฮะ
พี่มาครั้งแรกเหรอคะ
แรก
อ๋อเหรอ
คุณก้อยรู้สึกไงฮะ
ยังไม่แน่ใจค่ะเป็นความรู้สึกไม่แน่ใจ
เป็นความรู้สึกไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจแต่ว่าโดยรวมก็ยัง
สบายสบายเหรอ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ ใช่
พ่อเรือคนนี้นี่
แจวมาเจอกันจืดน้ำนิ่งไง
เดินแค่ตัวเดินแต่ตัวเลยน้ำก็ขอเพื่อนเอาไม่ต้องแบ่งเอง ขอพี่ท็อปก็ได้มึงกูว่าเขามีจิตใจที่ดีพอที่จะแบ่งน้ำให้มึงไว้ก้อย แค่ เขาขอแค่น้ำมึงให้ชีวิตเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าน้ำคือชีวิต
กูเหนื่อยกว่าเดิม
<laughs>
เท่าไรที่ฉันจะ ใหม่นานเท่าไรที่ฉันจะก้าวไปฉันยังเพ้อให้เป็นเธออยู่เสมอมามันไม่มีทางจะเปลี่ยนไป
เดี๋ยวสั่นขึ้นไปก่อนนะจ๊ะ
ไปเลยพี่
ผมมีพัดลมส่วนตัวคอยงัดจากด้านล่างด้วยเป่าหนวดเชิดตลอดเวลา
ใช่เดี๋ยวหนวดตกแล้วตก
โอเคอยู่ไม่ถึงแก่
เออ ใช่ไม่น่าถึง วะ พี่ท็อปแก่ไปอยู่กับใครดีนะ
ขาทรยศ ขาซ้ายไม่ตามขาขวาก้าวไปแล้วอยู่นี่
ไปทำอะไร
ท็อปเล่นประกบตลอด
เออไม่ห่างคนอื่นเลย
ไม่คุยกับเพื่อนเลยเฮีย
เห็นไหมมีช่องนิดนึงอ่ะเสียบ
เดิน
พอก้อยกระจับกระเป๋าหน่อยหนักไหม
ใครบอกมีเน็ตวะ
ไม่มีค่ะ ศูนย์
ดี จะได้นั่งมองหน้ากันสักหน่อยจะได้นั่งมองหน้ากันสักหน่อย
นี่
นี่ก็หนัก
เริ่มหนักแล้ว
ดิมด่าสักที
กูกำลังด่าไม่ออก
เนี่ย ทศพลไม่มีใครหมั่นกูหมั่นเอง
อันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยว่าจุดที่มึงด่าเขาเองอะฮะ
ยังไงเขาทศพล
เสี่ยวจนบ้าเลยเว้ย